นี่ครับทุกคนเหมือนเป๊ะเลย หน้าจอนี่คือแค่ฟิล์มมันต่างกันนะนะ แต่ที่เหลือเนี่ยด้านหน้าด้านหลังนะทุกคนคือแบบมันเป๊ะมากๆเลย
BorntoDev
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมเปรม BorntoDev ในรายการ Dev รีวิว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 กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ผมเราจะมาสรรหาของดีๆ ของเด็ดๆ มาป้ายยาเหล่าสาย dev กันเลยครับอ่าโดยในวันนี้ครับ สิ่งที่เราจะมาป้ายยากันนั่นก็คือ คือนี่ iPad Air ห้า นั่นเองนะครับ ตัวใหม่จาก Apple เลยนะเนี่ย ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของสเปคเรื่องของการทำงานอะไรกันพวกนี้เนี่ยเราลองมาดูกันนะว่าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับแน่นอนครับผมของที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยสิ่งแรกในกล่องของเขาครับก็คือ iPad นั่นเองครับตัวเครื่องของเราเนาะสิ่งที่ผมชอบเลยเนี่ยในกล่องตัวนี้เนี่ยคือเขาพยายามลดนะตัวส่วนของการใช้พลาสติกลงครับแน่นอนว่าของที่เราเห็นเนี่ยมักจะเป็นพวกแบบกระดาษหรือว่าของที่แบบแนวสไตล์รักโลกอะนะทุกคนแต่เออก็เข้าใจว่าบางทีมันก็เหมือนประหยัดต้นทุนในบางจุดอะเนาะทุกคนอ่ะโอเคเราไม่แซวเขาเยอะแล้วกันครับสิ่งที่เขาแถมมาให้อีกนั่นก็คือตัวส่วนของ ยู เอส บี นะที่เป็น Type C to Type C นะครับใครที่ไม่เคยมีสายประมาณนี้เนี่ยก็สามารถหยิบมาจาก iPad เนี่ยไปใช้ได้เลยเนาะแล้วก็นี่ครับตัวเจ๋งมากเลยครับก็คืออะแดปเตอร์นั่นเองนะครับก็ยังดีใจครับที่เขายังแถมมาให้เราอยู่นะฮะเมื่อสักครู่ครับเราเห็นแล้วใช่ไหมว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้างครับตอนนี้ครับเรามาดูต่อกันที่สเปคหรือว่าตัวเครื่องของเขากันบ้างดีกว่าฮะต้องบอกเลยนะว่าเจ้าตัว iPad Air ห้า ตัวนี้เนี่ยมีรูปร่างหน้าตานะผมหรือว่าภาพรวมเนี่ยมองผ่านๆนะฮะเหมือน iPad Air สี่ เลยครับทุกคนถามว่าเหมือนยังไงนี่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 ครับทุกคนเหมือนเป๊ะเลย หน้าจอนี่คือแค่ฟิล์มมันต่างกันนะนะแต่ที่เหลือเนี่ยด้านหน้าด้านหลังนะทุกคนคือแบบมันเป๊ะมากๆเลย เรียกได้ว่าเนี่ยถ้าเกิดเราวางสลับกันอ่ะก็น่าจะดูไม่ออกเลยว่าเฮ้ยเครื่องไหนมัน Air ห้า เครื่องไหนมัน Air สี่ วะนะทุกคน ซึ่งเออกูจะพูดอะไรนะ <laughs> โดยขนาดหน้าจอครับผมของ iPad Air ห้า ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วนะ เรียกได้ว่าเหมือนกับ iPad Air สี่ นั่นแหละครับ เป็น Liquid Retina เอช ดี นะ จอแบบของดีๆของ Apple เลยนะฮะ แต่ว่ายังไม่ถึงแบบว่าเป็นจอคมชัดอะไรเหมือนกับ iPad ตัวเวอร์ชัน Pro นะ ก็คือเรียกได้ว่างานทั่วๆไปเนี่ยใช้เวอร์ชันเนี้ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะ แต่ว่าครับทุกคนมันมีสิ่งที่ว้าวไปกว่านั้นอีกครับ นั่นก็คือชิป M1 นั่นเองครับ อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วอ๋อทุกคนไปซื้อกันเลยโอดาเซลให้กู <laughs> ไม่นะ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  โอ้โห เล่นได้ว่าพูดกันอย่างนี้เนี่ยคนที่ซื้อ iPad เวอร์ชันก่อนหน้ามาเนี่ย iPad Air สี่เนี่ยนะฮะก็คงจะเสียใจกันไม่น้อยเลยใช่ไหมครับครีเอทีฟครับเพิ่งซื้อมาก่อนไอ้ตัวเนี้ยออกมาประมาณอาทิตย์เดียวเองเป็นไงครับความรู้สึก นะยิ่งดูสเปคตอนเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวไป test กันเนี่ยคือเศร้ากว่าเดิมอีกเยอะเลยนะทุกคน ซึ่งประสิทธิภาพของชิป M1 ครับก็จะต้องบอกได้เลยว่ามีความแรงมากๆเลยนะ เทียบเท่ากับตัว iPad Pro เลยครับ ก็คือเป็นตัวเดียวกันเลยนั่นเองนะทุกคน ถ้าเกิดเราเทียบประสิทธิภาพกับรุ่นก่อนหน้าเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพสูงขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ส่วนของกราฟิกเนี่ยเร็วขึ้นถึง สอง เท่าเลยนะทุกคน โอ้โห เล่นเกมกันมันเลยคราวนี้ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสลับแอปไปมาต่างๆเนี่ยได้อย่างลื่นไหลนั่นเองครับ เพราะว่าแรมของเขาเนี่ยก็ยังให้มาจาก สี่ กิกะไบต์เดิมเป็น แปด กิกะไบต์เลยครับ โอ้โห เรียกว่าเหลือเลยฮะ เหลืออะไรเหรอ เหลือเชื่อเลยฮะ ให้มาขนาดนี้นะครับสำหรับ tablet หนึ่งตัวนะทุกคน ถัดมาครับผมในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยเขารองรับการชาร์จในรูปแบบของ ยู เอส บี Type C ด้วยนะ ก็คือรองรับ fast charge ด้วยนะครับเราก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยสามารถติดต่อหรือว่าเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นได้อย่างสบายๆเลยครับ ใครมี storage ข้างนอกเนี่ยหรือว่ามีแบบไมค์ไร้สายมีอะไรก็แล้วแต่เสียบเข้ามาในช่องเนี่ยก็คือใช้งานได้เลยนะครับ หลุดจากโลก Lightning เดิมๆแล้วทุกคน แม้แต่การถ่ายรูปนะทุกคนเขาก็มีการอัปเกรดฟีเจอร์ประสิทธิภาพต่างๆ เพิ่มขึ้นมาเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลในกล้องหน้าอย่างนี้นะฮะ ตอนแรกเนี่ยมันก็แบบอึดอัดอย่างนี้ใช่ไหมอุ้ยทำไงดีกดนี่เลยครับ ขยายโอ้โห เห็นได้ชัดเจนเลยครับโยสวัสดีทุกคน ส่วนกล้องหลังเนี่ยครับผมเป็น wide สิบสอง ล้านพิกเซลนะผมซึ่งแน่นอนว่าก็เพียงพอในการใช้งานทั่วๆไปของคนที่แบบว่าอยากซื้อ iPad มาสักเครื่องนึงอ่ะ อืม ตัวเนี้ยคือดีเลยนะทุกคน แถมฟีเจอร์ของกล้องเนี่ยเขาก็ไม่ได้กักมานะ เพราะว่าเขารองรับตัวส่วนของ Center Stage ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดเราประชุมงานอยู่เงี้ยเราก็เดินไปเดินมาหรือว่าตั้งไว้ตรงโต๊ะประชุม เรานำเสนออะไรต่างๆข้างหลังเนี่ยตัวกล้องครับผมก็จะจับตัวส่วนของคนเนี่ยตามไปด้วยนั่นเองครับ เรียกได้ว่ามันเหมือนกับความรู้สึก โอ้โห เรากำลังดูหนังอยู่อะไม่ใช่แค่กล้องตั้งไว้เฉยๆ น่าเบื่อทุกคนประชุมอะไรสมัยนี้มันไม่มีอะไรแบบนั้นแล้วอะแpan ตามคนไปเลยเนี่ย โอ้ยสวัสดีครับว่ายังไงเหรอเอออะไรแบบนี้แหละความรู้สึกแบบนั้นอะนะทุกคนสำหรับการใช้งานทั่วไปครับทุกคนต้องบอกเลยว่า iPad Air ห้า ตัวนี้นะครับผมรองรับการใช้งานได้แบบครบถ้วนในชีวิตประจำวันเลยอะไม่ว่าจะเป็นการจดโน้ตการวาดรูปนะผมหรือรวมถึงการตัดต่อวิดีโอเขียนโปรแกรมนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือการ Export ไฟล์ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างลื่นไหลเลยครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าเขายังรองรับอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นอุปกรณ์เสริมอีกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ Apple Pencil เวอร์ชันสองนะฮะแปะได้นะฮะไม่เหมือนกับตัว iPad ธรรมดาที่แบบมันต้องเสียบตรงตูดอ่ะอันนั้นผมใช้มาก่อนหน้ามันลำบากมากเลยแต่เนี่ยชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะทุกคน และนอกจากนี้ครับเขาก็ยังมีตัว Magic Keyboard กับตัว Smart Keyboard Folio ให้เลือกใช้งานอีกด้วยนะ ก็ชอบสไตล์ไหนก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ถัดมาครับทุกคน โอ้โห เราพูดกันแค่นี้ ใครๆก็พูดได้ครับเรื่องสเปคเนี่ย เรามาลองทดสอบประสิทธิภาพกันดูเลยดีกว่าครับว่าเจ้าตัว iPad Air ห้า ตัวนี้พร้อมชิป M1 เนี่ยมันจะเร็วแรงขนาดไหนนะครับ โดยโปรแกรมที่เราจะทดสอบกันในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือ Geekbench ห้า นั่นเองครับอ่าตัวนี้เอาไว้ทดสอบการทำงานของ ซี พี ยู โดยเฉพาะเลยนะว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะครับ ซึ่งนี่ผมลองกดจิ้มไปดูนะฮะ แล้วก็มาลองดูกันว่า เฮ้ย คะแนนมันจะได้ขนาดไหนวะไอชิป M1 เนี่ยนะฮะ นี่ครับทุกคนผลการทดสอบของเราออกมาแล้วนั่นเอง โดยครับผมตัวส่วนของ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย กว่าคะแนนเลยนะ แล้วก็ตัวส่วนของ Single Core เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม คะแนนนั่นเองนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นชิปที่เร็วแรงมากๆเลยนะ เรียกว่าสุดยอดสำหรับการทำงานทั่วๆไปคือมันเหลือยิ่งกว่าเหลือแล้วนะ แต่ครับทุกคนเท่านั้นยังไม่พอครับ เรายังจะมีเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะ ก็คือนี่ทุกคนเดี๋ยวหยิบขึ้นมาก่อน iPad Pro ครับทุกคนนี่ครับ เราได้ test มาเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือตัวส่วนของ Geekbench เวอร์ชันนี้นะฮะเขา run Single Core เนี่ยได้ใกล้เคียงกันมาก ๆ เลยครับ เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ คะแนนนะครับ แต่ว่า Multi Core เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาคะแนนพุ่งมาถึง เจ็ด พันสองร้อยยี่สิบเก้า คะแนนเลยนะ โอ้โห เรียกได้ว่ามันเร็วแรงกว่าด้วยนะ จริงๆ คือตอนแรกที่ผมคิดอะก็คือคิดว่ามันน่าจะพอๆกันอะแต่ว่าพอมาลอง test แล้วนะฮะเราจะเห็นได้ว่าผลของ Multi Core ของ iPad Pro เนี่ยมันรวดเร็วกว่านะครับบางส่วนเนี่ยผมต้องบอกเลยนะว่ามันอาจจะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างครับ อย่างเช่นแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่เคยติดตั้งในเครื่องแล้วนะ แล้วก็รวมถึงในส่วนของ Storage ครับ ที่ iPad Pro เนี่ยเขาจะมีความเร็วมากกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าเอาจริง ๆ โดยรวมเนี่ยถ้าใช้งานทั่วๆไปคะแนนขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ถามว่าเอ้ย เยอะขนาดนี้มันเยอะขนาดไหน ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะลอง test กับ iPad Air เวอร์ชันสี่ นะครับ ดูว่า M1 กับตัวชิปก่อนหน้าเนี่ยมันแรงต่างกันขนาดไหนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอค้นก่อนแป๊บนึง อยู่ไหนนะ ฮัลโหล นี่ครับทุกคนคะแนนของ iPad Air สี่ นะครับผมที่ใช้ชิปที่ไม่ใช่ M1 อ่ะนะตัวก่อนหน้านะครับ เราจะเห็นได้ว่า Single Core ของเขานะฮะ คะแนนของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนครับ จริงๆ Single Core ก็ถือว่าใช้งานได้นะทั่วๆไป แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ส่วนของ Multi Core ครับที่คะแนนอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบสาม คะแนนเท่านั้นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยากเสียเงินเยอะไปถึง iPad Pro อย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะอัปเกรดความสามารถแบบเยอะๆเลยนะครับ iPad Air ตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอในตัว iPad Air ห้า นั่นเองนะครับ เท่านั้นยังไม่พอทุกคนใช่ฮะเท่านั้นไม่พออีกเหมือนเดิมครับ ในส่วนของกราฟิกครับผมผมก็ได้ทำการ test นะทั้ง สาม รุ่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad Air ห้า iPad Air สี่ นะครับ แล้วก็รวมถึง iPad Pro นะครับ ผลลัพธ์ของเราเนี่ยออกมาได้ดังนี้ครับ นี่เป็นไง เราจะเห็นนะว่าแม้ว่าจะใช้ชิปตัวเดียวกันนะครับ M1 เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าผลลัพธ์ของ iPad Pro นะครับจะเร็วกว่านะผมคะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ คะแนนนะครับ ส่วน frame rate เฉลี่ยเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่ frame per second นั่นเองนะครับ ส่วน iPad Air ห้า ของเราในวันนี้ครับก็จะอยู่ที่ สี่พันแปดสิบ คะแนนนะครับ คะแนนเนี่ยจะค่อนข้างต่างกับ iPad Pro ประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน แล้วก็ตัว frame rate เฉลี่ยเนี่ยก็ต่างกันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ เฟรมใช่ไหมตัวนั้นก็ ยี่สิบแปด เฟรมก็รวมๆต่างกัน สี่ เฟรม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน แล้วก็ในส่วนของตอนที่เรา test เนี่ยเราก็ดูแล้วก็สังเกตได้ว่า iPad Pro เนี่ยนะครับผมเขาก็ทำงานเสร็จได้อย่างรวดเร็วกว่า iPad Air อยู่เกือบๆประมาณ สิบ วิเลยนะทุกคนก็ไม่ธรรมดา เออ นะครับ ลองกลับมาดูที่ iPad Air เวอร์ชันสี่ กันบ้างนะผมตัวคะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า คะแนนครับ ก็เรียกได้ว่า iPad Air ห้า กับตัว iPad Pro เนี่ยก็ทิ้งห่างกันไปประมาณเท่าหนึ่งเลยนะฮะ ส่วน frame rate เฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง เฟรมนะครับผมก็เป็นครึ่งหนึ่งของ iPad Pro เลยนั่นเอง ก็ดูผลการทดสอบแล้วเสียใจแทนนะฮะคนที่เพิ่งซื้อมานะครับทุกคน ต่อมาครับผมในแง่การใช้งานของสาย dev แบบพวกเราเนี่ยนะฮะจะซื้อ iPad มาเขียนโค้ดเนี่ยมันดีไหมมันคุ้มไหมนะครับผมก็ต้องบอกนะว่าถ้าเกิดใครเป็นนักศึกษาเนาะกำลังลังเลว่าจะซื้อ iPad ดี หรือว่าจะซื้ออ่า MacBook หรือว่าแล็ปท็อปสักเครื่องหนึ่งดี ผมก็ต้องบอกว่าการเขียนโปรแกรมแบบจริงจังอ่ะเราต้องใช้แล็ปท็อปใช้คอมพิวเตอร์ใช้โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะฮะดังนั้นมันก็โอเคแหละมันก็ใช้งานในส่วนนั้นไป แต่ถ้าเกิดว่าเรามี iPad อีกสักเครื่องหนึ่งเอามาแบบเรียนรู้การเขียนโค้ด หรือว่าเอามาแบบใช้งานภาษา Swift ที่ออกแบบมาเพื่อ iOS โดยเฉพาะ หรือว่า macOS iPadOS พวกเนี้ยโดยเฉพาะนะ ถามว่ามันเหมาะไหมอ่ะมาลองดูกันครับว่าเวลาเราเขียนโค้ดเนี่ยมันจะเป็นไงเนาะกับนี่ครับตัว DevLab ของเรานั่นเองครับอ่าตัวนี้ต้องขายนิดนึงนะทุกคนขายนิดนึงก็คือเป็นเวอร์ชั่นใหม่เลยนะครับการใช้งานเนี่ยก็จะเร็วขึ้นประมาณเกือบสิบเท่าเลยนะฮะใครสนใจอยากจะดู detail ว่าเราพัฒนากันยังไงก็ดูได้ในคลิป นี่นะฮะ ไปดูกันได้เลย โอเค มาลองทำสักข้อหนึ่งดูเลยครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ basic basic นะ min or max นะฮะทำมากกว่าน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาเขียนกันเลยครับอ่า
Moments later.
โอเค หน้าตาโค้ดของเราก็ได้คร่าวๆแล้วนะครับผม เรามาลองกด run กันด้วยภาษา Python กันดูเลยดีกว่าเนาะว่ามันจะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ กดจิ้มไปเลยนะ ตึงตึงตึงโอเค ผ่านแล้วนะครับผม เออ ก็ประมาณนี้แหละนะ เราก็สามารถเอาไปต่อคีย์บอร์ดเองก็ได้นะครับ อ้าวทุกคนนี่ครับ มีฟีเจอร์หนึ่งนะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือฟีเจอร์ Universal Control นั่นเองนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยใช้เมาส์นะ หรือว่าใช้ touchpad จากตัว Mac เนี่ยนะฮะ ลากเข้ามาครับ นี่เราสามารถลากเขาเข้ามานะฮะจากหน้าจอเนี่ยเข้ามาสู่ iPad ของเราได้เลยครับ ก็คือควบคุมการใช้งานเนาะจะต่างกับ Sidecar นิดนึงตรงที่ว่า Sidecar คือการแบบเอาจอเนี่ยเป็นจอที่ สอง จอที่ สามนะแต่อันนี้คือเอาเมาส์เอาคีย์บอร์ดบน Mac ของเราเนี่ยมาใช้งานกับ iPad นั่นเองนะฮะเวลาเราจะพิมพ์โค้ดใช่ไหมก็แค่คลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์โค้ดที่เราต้องการลงไปได้เลยนั่นเองครับอ่าไม่ธรรมดานะฮะต้องบอกเลยนะครับผมว่าเจ้าตัว Universal Control ตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับ iPad OS นะตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับกับตัว Mac OS ตัวล่าสุดเนาะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะอัปเกรดอยากจะลองใช้งานเนี่ยก็สามารถไปอัปเดตเวอร์ชันของระบบปฏิบัติการเราได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครครับผมที่อยากจะซื้อ iPad ตัวนี้นะฮะมาเขียนโค้ดโดยเฉพาะเนี่ยนะครับเขาก็จะมีตัวส่วนของแอปที่ชื่อว่า Swift Playground มาให้เรานะครับตัวนี้ครับจะเป็นแอปที่สามารถทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ภาษา Swift นะซึ่งตัวนี้นะผมจะเป็นภาษาจริงๆเลยนะที่เอาไว้ใช้เขียนในทั้งแอป iPad iPhone นะครับบน Apple Watch เอยหรือว่าบน Mac OS เองเนี่ยใช้ภาษา Swift เนี่ยตัวเดียวก็สามารถเขียนได้จริง ๆ เลยนะฮะซึ่งสำหรับใครที่ไม่เคยเขียนโปรแกรมมาก่อนเนี่ยเขาก็จะมีตัวส่วนของเกมเนี่ยต่างๆให้เล่นครับเราก็สามารถจิ้มเข้าไปนะเพื่อที่จะฝึกเขียนโค้ดได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีความรู้อยู่แล้วนะครับก็สามารถกดนี่จิ้มเพิ่มแอปนะครับโดยตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอปจริง ๆ เลยนะก็คือถ้าเกิดคุณเขียนเสร็จเนี่ยคุณสามารถเอาไปลง App Store ได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าทำแอปขายได้เลยอ่ะจาก iPad ตัวนี้แหละนะฮะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทุกคน อ่านี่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 ตัวหน้าตาโปรแกรมคร่าวๆจะเป็นอย่างนี้เนาะ ขวามือเนี่ยจะเป็น preview นะ บอกว่าเออแอปที่เราเขียนเนี่ยหน้าตาไงนะครับ ส่วนซ้ายมือตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถพิมพ์โค้ดต่างๆของเราลงไปได้เลยนะฮะ Hello World เปลี่ยนเป็น Hello อื่นๆเนี่ย หรือเป็นแอปที่แบบต่อ Database ต่ออะไรก็แล้วแต่ก็ลองทำในนี้กันได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับตอนที่เราลองใช้งานกันเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวส่วนของ DevLab หรือว่าใช้งานทั่วๆไปรวมกับ Universal Control เนี่ยใช้ปุ่มคีย์บอร์ดจากข้างนอก แล้วก็ใช้ตัวส่วนของ iPad ตัวเองตัวนี้ด้วยเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าความรู้สึกในการใช้งานเนี่ยก็คือมันลื่นไหลมันใช้งานได้ปกติเลยนะคือก่อนหน้านี้ผมใช้ iPad ที่เป็น iPad Gen หก คือมันนานมากแล้วอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ดูแล้วกันนะฮะซึ่งตัวนั้นเนี่ยคือถามว่าจดโน้ตอะไรทั่วๆไปได้ไหมมันได้ครับแต่ว่าการที่เราเปิดโน้ตเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปเปิด Google Chrome นะฮะหรือว่าไปบันทึกข้อมูลไปทำอะไรต่อเนี่ยมันเริ่มจะอืดแล้วมันก็จะช้าแล้วนะครับ storage ที่ซื้อมาตอนนั้นก็แค่ สามสิบสองกิกะไบต์เอง มันก็เต็มแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยแม้ว่าเขาจะมี หกสิบสี่กิกให้นะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเพิ่มเงินอีกนิดนึงนะครับมันจะกลายเป็นตัวเวอร์ชันส องร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับผมซึ่งก็เป็นตัวเดียวกับตัวที่อยู่บนมือของผมตัวนี้นะฮะสองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยที่เขาก็เป็นประเด็นกันเนาะอย่างเช่นแบบเอ้ยลำโพงตัวเนี้ยมันก็ไม่เหมือน iPad Pro หรืออะไรอย่างงี้เนาะผมก็ต้องบอกว่าแล้วแต่การใช้งานของคนเลยครับถ้าเกิดคุณใช้งานทั่วไปนะดูหนังฟังเพลงหรืออะไรเงี้ยในการเรียนหรือว่าในการจดโน้ตทั่วไปเนี่ยผมว่าตัวนี้ลำโพงเท่านี้สองตัวเนี่ยมันก็ถือว่าเพียงพอนะครับแล้วก็รวมถึงหน้าจอเนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะไม่ได้ทำงานกราฟิกแบบเฉพาะทางจริงๆนะฮะอย่างเช่นแบบคุณเป็น graphic designer คุณเป็นคนตัดต่อวิดีโอแล้วต้องการที่จะดูวิดีโอสีที่มันเป๊ะความดำแบบมืดสนิทอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดไม่ใช่สไตล์นั้นก็คือ iPad Air ก็ถือว่าเพียงพอนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำงานแบบเนี้ยเป็นมืออาชีพเลยนะฮะก็ขยับเงินนิดหน่อยไปเล่น iPad Pro เนี่ยก็ยังถือว่าคุ้มค่านะครับเพราะว่านอกจากสเปคที่มันดีขึ้นแล้วนะฮะประสิทธิภาพการทำงานเมื่อกี้ที่เรา test กันก็ดีขึ้นด้วยนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็สนใจที่จะซื้อ iPad Air ห้า ตัวนี้นะครับผมเขาจะมีทั้งหมด สอง ความจุด้วยกันนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์เนาะแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยจะเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครจดงานทั่วๆไปนิดๆหน่อยๆ หกสิบสี่ กิกก็อาจจะเพียงพอเนาะแต่ถ้าเกิดใครต้องการเอามาตัดวิดีโอด้วยทำงานไฟล์เยอะด้วยแนะนำครับสองร้อยห้าสิบหก กิกทีเดียวจบเลยครับส่วนสีเนี่ยเขาก็มีหมด ห้า สีนะครับก็เลือกตามใจชอบเลยนะผมผมก็ชอบสีนี้ก็ก็ได้สีนี้มานะฮะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อก็ได้ที่เว็บ Apple เลยนะครับผมหรือว่าใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็ลองดูในราคานักเรียนนักศึกษาเนาะเขาก็จะมีลดราคาให้นะครับตรงนี้ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ตามผู้จัดจำหน่ายชั้นนำทั่วๆไปเลยเนาะอ๋อแล้วก็คลิปหน้าครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะดูนะว่าเอ้ยไอตัว iPad อย่างนี้เนี่ยเราจะเขียนแอปจริงๆลง store มันทำได้ยังไงวะอย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ลงไปได้เลยครับแล้วถ้าเกิดอยากจะได้อะไรแอปสไตล์ไหนอีกก็สามารถพิมพ์มาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับในตอนหน้าเราจะมารีวิวหรือว่าจะมาขิงจะมาป้ายยาอะไรกันอีกใน Dev รีวิวก็อย่าลืมครับติดตามรายการนี้กันเป็นนานๆครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าผมสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสำหรับตอนนี้ไปละบ๊ายบายโชคดีครับเย้